สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทางช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับ รวมถึงเพจ Facebook เพจเชฟทีปคนเดิม เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้มาแล้วเลขหมาน้อยคอยรักนะครับ แล้วก็ยังมีอาจารย์พี แอดนอหนู รวมถึงคนคอหวยนะครับ แล้วก็ยังมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่อาจารย์พีนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ต้องบอกว่าเข้าตรงมา ติดต่อกันหลายงวดเหมือนกันนะครับ งวดล่าสุดในชุดล่าง แปดเจ็ด เข้าตรงๆนะครับ ในชุด แปดเจ็ด เข้าตรงๆนะครับ มาดูกันงวดนี้นะครับ สองหนึ่งหกหนึ่ง สองเก้าหกเก้า เป็น สอง ตัวบน ส่วน สอง ตัวล่างเป็น หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า แล้วก็ หกหก นะครับ แนวทางจากอาจารย์พีนะครับ ใครที่ตามอยู่ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับที่บอกว่ากำลังมาแรงเลยนะครับ แนวทางของมังกรเมรัยนะครับ งวดนี้งวดที่แล้ว เก้าแปด เข้าตรงๆนะครับ ก็มีชุด ห้าเก้าแปด นะครับ ที่เป็นชุดใกล้เคียงสำหรับ สาม ตัวบน แต่ว่าได้ตรงๆสำหรับ เก้าแปด นะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลานี้ก็สอบผ่านนะครับ หกเก้า นะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เข้าต่อเนื่องเลยนะครับ เอาละครับมาดูที่ชุดล่างกันก่อนนะครับ งวดนี้ชุดล่างปล่อยมาที่ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นชุดล่างนะครับ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ หก แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สองตัวล่างนะครับ ส่วนในชุด สาม ตัวบนนะครับ มี แปด ห้า เก้า หก ห้า เก้า แปด เจ็ด เก้า หก แปด หก นะครับ แล้วก็ สอง ตัว ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด หก นะครับ ก็มาดูกันนะครับ งวดนี้ งวดที่แล้วเข้า สอง ตัวบนเน้นๆนะครับ งวดนี้ สอง ตัวบนก็จะเป็น สาม ชุดด้วยกันนะ มี ห้าเก้า มี เจ็ดเก้า แล้วก็มี แปดหก นะครับ ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับแนวทางชุดนี้เป็นของแอดรัชนกมีโชคนะครับ หลังจากปล่อยชุดเต็มของ สอง ตัวล่างมานะครับ ล่าสุดก็ปล่อยชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นงวดนี้มี สอง คู่นะครับ ก็คือ ศูนย์หก กับ ศูนย์ศูนย์ นะครับ นะก่อนหน้านั้นถ้าเป็นใบเต็มก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์หก นะครับ นะล่าสุดก็ปล่อยชุดสองตัวเน้นๆมาสำหรับงบน้อยนะครับก็จะเป็น ศูนย์หก กับ ศูนย์ศูนย์ แอด รัชนกมีโชคล่างนะครับ ใครที่ตามอยู่ก็นำไปพิจารณาต่อนะครับ แนวทางชุดนี้เป็นของแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับแอดนอหนูรู้เรื่องใบเต็มนะครับก็จะมีชุดสามตัวบนและสองตัวล่าง ไปดูกันที่ชุดสามตัวบนนะครับ ชุดสามตัวบนวันนี้ เจ็ดสี่หนึ่ง สองสี่เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งศูนย์ ส่วนสองตัวล่างนะครับมี สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก แล้วก็ สามเจ็ด นะครับ แนวทางจากแอดนอโนรู้เรื่องนะครับ เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งแนวทางที่หลายๆท่านรอคอยนะครับหมาน้อยคอยรักใจมักกระจัดไปโลดนะครับงวดล่าสุดอาจจะหลุดไปนะครับงวดล่าสุดหลุดไป นะครับมาดูกันงวดนี้นะครับชุดสามตัวบนวางแนวทางมาที่ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ สามตัวบนนะครับเน้นไปที่ หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ นะครับแล้วก็ตัวรอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ สองตัวบนนะครับชุดเน้นสองคู่นะครับ ชุดเน้นสองคู่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ส่วนตัวรองก็ หกสาม กับ หกสี่ นะครับ สองตัวเน้นนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ตัวรอง หกสาม หกสี่ นะครับ มาดูกันนะครับว่างวดนี้แนวทางจากแอดหมาน้อยคอยรักจะกลับมาปังได้หรือเปล่านะครับ ส่วนล่างนะครับ ใบเต็มให้มาที่ หกสอง เจ็ดสอง หกสาม เจ็ดสาม นะครับ นะก็จะมีชุดเน้นนะครับเป็น หกสอง กับ เจ็ดสอง สองคู่ นะครับตัวรอง หกสาม กับ เจ็ดสาม นะครับ หมาน้อยคอยรักนะครับ ส่วนเม็ดเดียวงบน้อยนะครับงวดนี้เม็ดเดียวงบน้อยเน้นๆล่างเม็ดเดียว หกสอง นะครับ อ่ะ หกสอง สองหก นะครับ เม็ดเดียวเน้นๆสำหรับท่านที่งบน้อยนะครับ หมาน้อยคอยรักใจมักกระจัดไปโลดขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ที่แบ่งปันให้มาเป็นแนวทาง มาดูกันที่อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ อาจารย์อุดมบนเม็ดเดียวหกสี่แปด หกสี่แปด สี่แปดนะครับ เราก็ล่างเม็ดเดียวเจ็ดสามนะครับ อีกหนึ่งใบเป็นของแนวทางจาก เสือสั่งฟ้านะครับ เสือสั่งฟ้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทย แปดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดแปด ห้าแปด นะครับ แล้วก็มีตัวรอง เจ็ดแปดแปด เจ็ดห้าแปด นะครับ เสือสั่งฟ้านะครับ อ่ะนะครับ ดู แนวทางนะครับ อีกหนึ่งใบแนวทางเป็นของอาจารย์เต๋านะครับ อาจารย์เต๋างวดนี้ล่างสาม สายวิ่งสายรูดนะครับ เม็ดเดียว สามสี่ สี่สาม กันล็อก สี่เจ็ด นะครับ ปิดท้ายกันที่คนคอหวยนะครับ คนคอหวย มีเอ่อสองตัวบนกับสองตัวล่างนะครับ สองตัวบนให้ห้าหนึ่งเป็นตัวเด่นนะครับ ห้าหนึ่งกับเจ็ดแปดเป็นตัวเด่น ตัวรองมี ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า สายวิ่งสายรูด ห้ากับเจ็ดสำหรับบนนะครับ ส่วนล่างสายวิ่งสายรูดให้ห้าเด่นห้ารองสี่นะครับ เม็ดเดียว ห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี สี่เก้า นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับ มี ห้าหนึ่ง กับ สี่เก้า เป็นตัวเด่นสำหรับล่างนะครับ ส่วนตัวรองก็จะเป็น ห้าหก ห้าสอง ห้าเก้า สี่หก สี่สอง สี่เจ็ด นะครับ เฮียจัดให้นะครับ คนคอหวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ